ฝนตก
นี่
เอาต้นเดียวแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ แกล้งนะเนี่ย โรงเรือนองุ่นครับ กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ ช่างสองคน ช่างณรงค์ฤทธิ์กับช่างโยตะ คุณนะโอ้ใช้ตลับเมตรก็เป็น
ทำไมชายภู
พุงใหญ่
ไม่มีหรอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ ยุ่งแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ก็มาซื้อเหล็กแบบนี้ ยาวสุดรถเลย3เมตร60นะฮะ 3.6 เมตรนะครับ ยาวออกนอกรถนิดน้อยนะครับนี่ เขาจะว่าบ่เลยกระจกสองหลังก็โอเคแล้วนะ เป็นรถตู้เนาะพี่น้อง ขนของก็ ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะฮะซื้อแป๊บมาอีก5ท่อนนะครับ นี่เป็น ลานจอดรถนะฮะของจอดรถของลูกนะครับผมก็เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ ยึดติดกับบ้านนะครับแล้วก็ เฮ็ด2เสานะครับ เสา ค้ำบนซีเมนต์เลยแล้วก็เสาที่ตอกลงกับพื้นนะครับ ก็โอเคด้วยครับเฮ็ดแต่ปีที่แล้วนะ เฮ็ดแต่ลูกเขาม.1เขาเริ่มมีจักรยานก็เฮ็ดขึ้นมานะครับ อันนี้ ใส่งบประมาณเติมหนึ่งอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ซื้อนี่นะฮะ องุ่นพันธุ์ไชมัสคัตนะครับ อยากลองเบิ่งนะครับไปซื้อของเขาเจ้ากิน คือแซ่บแต่ซั่นเด้นะฮะ ก็ได้เริ่มแต่เช้าแล้วนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งเนาะนะครับ นี่ก็เป็นแป๊บเก่านะครับก็ของซื้อมาละจากข้างบ้านนี่นะฮะ ก็เห็นสินะครับแล้วก็ มีอุปกรณ์ขอตรงขอต่อนะครับ
なのだけど、掘りたてだからさ、ごめん、人数が多いから、うちちょっと多いから。うん。
ข้างบ้านให้ แตงกวามานะครับ เมื่อกี้ผมเก็บบะเขือเปาะให้เล่านะฮะ แลกกันไปแลกกันมา หัวดีขึ้น โอ้ เก่งกว่าพ่ออีก
จังมานี่
ฝนตก
นี่
เอาต้นเดียวแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ แกล้งนะเนี่ย
ปู
ตรงๆแล้วก็กดสตาร์ท
ไม่ใช่อ่ะ อยู่ที่ไหนไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนที่ไหน
เอ เดี๋ยวพ่อหยิบให้ ฮะ
เอามากิน
โอ้ ได้หนึ่งอันแล้ว ใช้เวลา30 นาที
ไม่มีหรอก ทำไมชายภู
พุงใหญ่
ไม่มีหรอก น่ะ
โอ้ตกบ่อยมาก
หนักหนึ่งครั้ง
โอ้ถึงทางได้เลย
เออ
โอ้เก่งขึ้นนะนี่
もういいか。
โรงเรือนองุ่นครับ กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ ช่างสองคน ช่างณรงค์ฤทธิ์กับช่างโยตะ คุณนะโอ้ใช้ตลับเมตรก็เป็น คุณนะ ต่อแล้วครับ สัปดาห์ที่2นะครับนี่เป็นวันอาทิตย์ นี่ก็สีมาปูพายางนะครับ ไปซื้อพายางมาแล้วนะฮะ เป็นขนาดความหนา100ไมครอนครับ กว้าง230เซนยาว5เมตรนะฮะ ผมก็ว่าสิปู ยาวเทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็น เฮาสึ ปักกานะครับนี่เป็นคลิปล็อกนะฮะ คลิปล็อก นะ เสร็จแล้วครับวันนี้ โรงองุ่นแบบน็อกดาวน์นะครับ หลังจากที่ใช้เวลาเฮ็ดประมาณ3สัปดาห์นะครับ เฮ็ดได้แต่วันอาทิตย์มื้อละนิดละน้อยนะครับ นะฮะองุ่นที่ปลูกไว้ก็กำลังยืดนะฮะ ออกมาประมาณ2 คืบแล้วนะครับตั้งแต่ มือซื้อมาเนาะนะครับ โครงองุ่นนะครับ แบบน็อกดาวน์ถอด ได้หมดนะฮะนะครับ เสาก็เป็นเสา48 มิลลิเมตรนะครับ เป็นเสานั่งร้านเลยนะครับ วันนี้ก็มาต่อด้วย19 มิลนะครับเหล็กนะครับ ทางผุ่นก็ยึดกับโตบ้านเลยนะครับ ยึดกับโตบ้านเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ ผมว่ามันห่างโพดนะครับ อันนี้50เซนจากนี้มานี่นะฮะ วันนี้ไอ้ลำพังฝนบ่เป็นหยังฮะฝนตกก็หลายลิตรหลายลิตรอยู่นะครับ ผมย้านหิมะตกนะครับ ถ้าหิมะตกมันสิ ผ้ายางสิหย่อนเนาะนะครับ ตกหิมะเพราะว่ามันกลัวสิละลายนะฮะเพราะ แล้วมันสิเฮ็ดให้ผ้ายางหย่อนอาจสิขาดได้นะครับ ผมก็กะว่าสิให้เขาขึ้นจั่งซี้นะฮะ จั่งสิเฮ็ด ชั้น ให้เขาไต่งาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นนี้มันมีสองงานะครับ ไต่แล้วก็ สิ ตากผ้าได้พร้อมนะครับเป็นหม้องตากผ้าของแม่บ้านนำนะครับ เบิ่งเทิงนะครับ ตากผ้าพร้อมนะฮะ เป็นเรือนองุ่นพร้อมนะฮะขนาดทดลองเนาะนะครับ กำลังสิลองผิดลองถูกนะฮะ ซื้อต้นไชมัสกัสมานะฮะ ไชมัสกัสนะครับ จากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะนะครับ กำลังถอดยอดนะฮะตอนซื้อมาก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว2คืบแล้วนะครับ โดนปุ๋ย โดนยาใส่ปุ๋ยขี้ไก่นำนะครับรดน้ำ2มื้อ1ครั้งนะครับเพื่อให้เขา มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ก็ จั่งมาลองเบิ่งกันเนาะนะครับ หลังจากที่ ปีหน้านะครับปีหน้าเดี๋ยวให้มัน อุ่นขึ้นมานะครับ มันสิเป็นจั่งใดก็เราจั่งมาเบิ่งกันนะครับ โอเค กำลังโรงเรือน น็อกดาวน์แบบติดบ้านนะครับคันติดบ้านนะครับ ใส่เป็นหม้องตากผ้าได้พร้อมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ